Open Relationship ความสัมพันธ์ที่มากกว่าเราสองคน
Smarter Life by Psychology Podcast เพราะจิตวิทยาอยู่ในทุกย่างก้าวของชีวิต
หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า Open Relationship หรือความสัมพันธ์แบบเปิด ซึ่งเป็นความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่กระแสหลัก ปัจจุบันในต่างประเทศมีการพบรูปแบบความสัมพันธ์ประเภทนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ จึงน่าทำความเข้าใจว่าความสัมพันธ์รูปแบบนี้คืออะไร หากมองรูปแบบความสัมพันธ์เป็นสองขั้ว ขั้วหนึ่งคือรูปแบบความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียว หรือ monogamy และขั้วตรงข้ามนั้นศัพท์วิชาการจะเรียกว่า consensual non-monogamy หรือเรียกสั้นๆว่า CNM ซึ่งเป็นที่อยู่ของ Open Relationship นี่เองค่ะ ในกลุ่มความสัมพันธ์แบบ CNM เองก็มีความหลากหลาย ยากนักค่ะที่จะจัดประเภท กระนั้นนักวิจัยต่างประเทศพยายามที่จะแบ่งประเภทของความสัมพันธ์ดังกล่าวออกเป็นคร่าวๆ เช่น 1. ความรักความสัมพันธ์แบบหลายคน หรือที่เรียกว่า polyamory คือการที่บุคคลในความสัมพันธ์ตกลงใจที่จะมีความรัก ความผูกพัน และเพศสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆมากกว่า1คน และ 2. ความสัมพันธ์แบบเปิด หรือ Open Relationship ซึ่งหมายถึงการที่คู่รักต่างยอมรับร่วมกันว่าจะเปิดโอกาสให้คู่ของตนเองไปมีอิสระที่จะเปิดประสบการณ์ทางเพศเท่านั้นกับบุคคลอื่น นอกเหนือจากคู่ครองหลักของตนเอง โดยไม่มีความรู้สึกรักหรือผูกพันทางอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นอกจากนั้นยังรวมถึง Swinging หรือ Monogamish เป็นต้น ทั้งนี้ความสัมพันธ์แบบ CNM แตกต่างกับการนอกใจนะคะ เพราะความสัมพันธ์แบบเปิดและ CNM จำต้องมีการตกลงปลงใจร่วมกันของคนทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่การลักลอบหรือแอบทำ โดยที่อีกฝ่ายไม่ยอมรับหรือเห็นด้วยค่ะ ทำไมจึงเกิดความสัมพันธ์แบบเปิดขึ้นมา บทความออนไลน์ของเมลิซา คลาส นักจิตบำบัดเขียนว่า เหตุผลหนึ่งที่คู่รักตัดสินใจให้มีความสัมพันธ์แบบเปิด เนื่องจากความต้องการของอีกฝ่ายไม่ถูกเติมเต็ม เช่น ความสุขบนเตียงนั้นอาจจืดจางลงตามกาลเวลา ดังนั้นการได้ออกไปมีความสัมพันธ์แบบนอกกายแต่ไม่นอกใจ จึงอาจทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักทั้งสองดีขึ้น ความสัมพันธ์แบบเปิดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายหญิง เกย์หรือไบเซ็กชวล ในบางคู่รัก เลือกจะมีความสัมพันธ์แบบเปิดตั้งแต่ปีแรกของการคบกัน บางคู่อาจเริ่มต้นคบกันแบบรักเดียวใจเดียวหรือ monogamy ก่อน และเปลี่ยนเป็น open หลังจากคบหากันได้ปีหรือ2ปี เป็นต้น ในบางคู่ก็เลือกกลับมาเป็นความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียวอีก แก่นสำคัญของการมีความสัมพันธ์แบบเปิด คือคู่รักต้องอยู่บนพื้นฐานของความรักและเอาใจใส่ การเปิดความสัมพันธ์ทำเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุข และมีการพูดคุยตกลงกัน ว่าการเปิดความสัมพันธ์นั้นจะเปิดในลักษณะใด ความถี่ในการพบเจอกับบุคคลอื่นเป็นอย่างไรค่ะ ความสัมพันธ์แบบเปิดมีข้อดีกับคู่รักจริงหรือ มีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะที่พยายามเปรียบเทียบคุณภาพความสัมพันธ์ ระหว่างคู่รักที่มีความสัมพันธ์แบบ CNM กับความสัมพันธ์แบบ Monogamous โดยงานพบว่าคู่รักทั้งสองกลุ่มไม่มีความแตกต่างกันค่ะ ทั้งในเรื่องของความพึงพอใจและการสื่อสารระหว่างคู่รัก ทั้งนี้งานวิจัยเชิงคุณภาพที่สัมภาษณ์เฉพาะกลุ่มชายรักชายที่มีความสัมพันธ์แบบ CNM จำนวน 20 คน พบว่าคู่รักนั้นมองว่าตนเองมีความรู้สึกพึงพอใจในความสัมพันธ์มากขึ้น ผู้ให้ข้อมูลบางคนรับรู้ว่าคู่รักของตนมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างไม่ต้องรู้สึกกดดันมากเกินไป ที่จะต้องตอบสนองความต้องการในทุกๆเรื่อง อีกทั้งเนื่องจากความสัมพันธ์แบบ CNM จำเป็นต้องมีการสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจ ทำให้ผู้ให้ข้อมูลมองว่าการสื่อสารระหว่างกันนั้นมีประสิทธิภาพกันมากยิ่งขึ้นค่ะ แม้งานวิจัยจะระบุว่าคู่รักแบบ CNM มีความพึงพอใจหรือความไม่ต่างจากคู่รักแบบอื่น แบร์รี่ อดัม มองว่าการมีความสัมพันธ์แบบเปิดนั้น ก็สามารถประสบพบเจอกับความเสี่ยงได้เช่นกันค่ะ งานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่า เมื่อมีความสัมพันธ์แบบเปิด แม้จะมีการยินยอมของทั้งสองฝ่าย แต่ก็อาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งคู่ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหึงหวง เมื่อรู้ว่าคู่รักของตนนั้นกำลังออกไปมีความสัมพันธ์สวาทกับผู้อื่นค่ะ หรือในบางคนกลับรู้สึกกลัวลึกๆ ว่าวันหนึ่งคนรักของตนนั้นจะปันใจไปรักคนอื่น มากกว่าตนเองที่เป็นคู่รักหลัก เป็นต้น เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้ คู่รักจำเป็นต้องกลับมาพูดคุยสื่อสารกัน หรือจะปรับเปลี่ยนข้อตกลงระหว่างกัน หากไม่สามารถตกลงกันได้ก็อาจนำไปสู่การยุติความสัมพันธ์ได้ค่ะ สังคมคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์แบบ CNM ในต่างประเทศมีงานวิจัยที่ศึกษาว่าสังคมมองรูปแบบความสัมพันธ์นี้อย่างไร มีงานวิจัยหลายชิ้นทำการสำรวจเจตคติของผู้คนที่มีต่อความสัมพันธ์ 5 รูปแบบค่ะ ได้แก่ 1. ความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียว และ CNM ในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ ความสัมพันธ์แบบหลายคนหรือ Polyamory ความสัมพันธ์แบบเปิด Open Relationship ความสัมพันธ์แบบ Swinging และความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ CNM นั่นก็คือการนอกใจค่ะ ผลการสำรวจพบว่าความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียวนั้นถูกประเมินว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าพึงประสงค์และดีงามมากที่สุด รองลงมาเป็นแบบหลายคน ส่วนการนอกใจนั้นมีคะแนนน้อยที่สุดกว่าทุกๆรูปแบบความสัมพันธ์ค่ะ กรานเมเจอร์และแคมเบลยังอธิบายว่าสาเหตุหนึ่งที่ความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียวนั้นเป็นที่พึงปรารถนาเนื่องจากบุคคลได้รับการปลูกฝังจากสังคมและวัฒนธรรม ว่าการรักเดียวใจเดียวนั้นเป็นความสัมพันธ์ในอุดมคติ และสอดคล้องกับบรรทัดฐานทางสังคม ศาสนาและเศรษฐกิจ ส่วนความสัมพันธ์รูปแบบอื่นๆนั้นยังขัดต่อขนบธรรมเนียมปฏิบัติ มากน้อยก็แล้วแต่รูปแบบความสัมพันธ์นั้นๆค่ะ จึงถูกต่อต้าน ตีตรา และไม่เป็นที่ยอมรับนั่นเอง สำหรับรูปแบบความสัมพันธ์แบบเปิดหรือ CNM ในบริบทประเทศไทย มีการหยิบยกและพูดถึงในสื่อต่างๆค่ะ อาทิรายการพอดแคสต์ Genderista หรือหมายเหตุประเพทไทย แต่ยังไม่พบงานวิจัยที่ศึกษากลุ่มคนที่อยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ หรือมุมมองของสังคมที่มีต่อรูปแบบความสัมพันธ์และความรักแบบนี้ค่ะ เนื่องจากผู้เขียนบทความนี้นะคะ เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษา วันหนึ่ง ถ้ามีผู้รับบริการมาพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบ CNM องค์ความรู้ มุมมอง หรือค่านิยมต่อความรักความสัมพันธ์รูปแบบนี้ของนักจิตวิทยาเอง ก็อาจส่งผลต่อการให้การปรึกษาได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ดังนั้นจุดประสงค์ของบทความนี้ ผู้เขียนจึงไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนหรือตัดสิน หากแต่อยากหยิบเอารูปแบบความสัมพันธ์นอกขนบนี้ มาเปิดประเด็นให้ได้ศึกษาพิจารณา ความสัมพันธ์ดังกล่าวแม้ไม่ได้ศึกษาอย่างเป็นวงกว้างในประเทศไทย แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงค่ะ หรือสำหรับใครที่กำลังมี หรือจะมีความสัมพันธ์รูปแบบดังกล่าว ก็ควรทำความเข้าใจให้ดีซะก่อนนะคะ เพราะความสัมพันธ์แบบเปิดนี้ เปิดโอกาสที่จะพัดพาให้เรือรักแล่นต่อไป หรืออาจจะอับปางลงค่ะ แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอยู่ในรูปแบบใด การเปิดใจคุยกันและฟันฝ่าปัญหาร่วมกัน ย่อมเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ความรักเดินต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณสาระน่ารู้จากบทความของอาจารย์ภาณุ สหัสสานนท์ อาจารย์ประจำแขนงวิชาการปรึกษาคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย